บ้านทุ่งยาวหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาชัยสน ไปทางทิศตะวันตกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แยกมาจากบ้านโคกม่วง หมู่ที่ สาม ตำบลโคกม่วง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สาเหตุที่เรียกทุ่งยาวเพราะมีทุ่งนายาวติดต่อกันหลายพันเมตร จึงเรียกว่าบ้านทุ่งยาว ราษฎรในหมู่บ้านนับถือศาสนาพุทธ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพทางภูมิศาสตร์ เป็นพื้นที่ลาดเอียง ทิศตะวันตกเป็นเนิน ลาดลงไปทางทิศตะวันออก มีแหล่งน้ำผิวดินสามแห่ง ห้วยสังแก ห้วยโดมเรียง และห้วยหนองโคว่าว เหมาะสำหรับการทำเกษตร สวนยางพารา และสวนผลไม้ ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ที่อยู่อาศัย สองร้อย ไร่ และอื่นๆ ห้าสิบ ไร่ อาณาเขตทิศเหนือติดต่อหมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เจ็ด ตำบลโคกม่วง ทิศใต้ติดต่อหมู่ที่ สิบสาม ตำบลโคกม่วง ทิศตะวันออกติดต่อหมู่ที่ เก้า ตำบลโคกม่วง ทิศตะวันตกติดต่อตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา บ้านทุ่งยาว ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผลต่างๆในบริเวณบ้าน นอกจากอาชีพเพาะปลูกแล้ว ยังมีการเลี้ยงโค เลี้ยงสุกร เลี้ยงปลา และเลี้ยงไก่เป็นอาชีพเสริม ซึ่งผลผลิตที่ได้จะเป็นทั้งอาหารของคนในครอบครัว เหลือแบ่งจำหน่ายเป็นการลดรายจ่าย และสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง โดยประชากรมีรายได้เฉลี่ยคนละ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อปี วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านทุ่งยาว โดยทั่วไปจึงสงบราบรื่นและมีความสุข ทั้งนี้เป็นเพราะความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ และความขยันขันแข็ง อันเป็นคุณลักษณะของชาวบ้านบ้านทุ่งยาว โดยคำนึงถึงการพึ่งตนเองเบื้องต้น ใช้หลักเหตุผลเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ ในการกระทำต่างๆ ใช้ความรู้และความรอบคอบ ความระมัดระวัง รวมทั้งมีความซื่อสัตย์ รู้จักพอเพียง และขยันหมั่นเพียรที่สำคัญคือรู้จักการแบ่งปันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับหลักการสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในด้านความพอประมาณ และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัว ความเป็นอยู่ของชาวบ้านส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นสังคมเครือญาติ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยมีการรวมกลุ่มและจัดตั้งกลุ่มต่างๆในการทำกิจกรรม แยกเป็น สิบเอ็ด กิจกรรมคือ กองทุนหมู่บ้าน สถาบันการเงินชุมชนตำบลโคกม่วง สหกรณ์กองทุนสวนยางในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านโคกม่วงจำกัด ศูนย์สาธิตการตลาด กลุ่มเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ กลุ่มอสม กลุ่มสตรี กลุ่มเลี้ยงปลาดุก กลุ่มเครื่องแกง กลุ่มเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน กลุ่มคลองยาว และกองทุนสวัสดิการชุมชน ด้านการบริหารจัดการชุมชน หมู่บ้านทุ่งยาว จะมีกลุ่มองค์กรต่างๆมากมาย ทั้งกลุ่มทางด้านสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ที่จัดตั้งขึ้นมีการแยกการปกครองย่อยออกมาคุ้มบ้าน รวม สี่ คุ้มประกอบด้วย คุ้มบ้านห้วยสังแก มี ยี่สิบเก้า ครัวเรือนในการดูแล คุ้มบ้านทุ่งยาวตก มี สามสิบสอง ครัวเรือนในการดูแล คุ้มบ้านทุ่งยาวออก มี สี่สิบสอง ครัวเรือนในการดูแล และคุ้มบ้านโคกว่าว มี ยี่สิบ ครัวเรือนในการดูแล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทางนี้ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาชัยสน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้ชาวบ้านสามารถดำเนินชีวิตตามวิถีทางที่พอเพียง และใช้หลักความพอเพียงเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและคุ้มต่างๆ ทุกๆวันที่ สิบเอ็ด ของเดือน จะมีการประชุมหารือพูดคุยปัญหา และกำหนดกิจกรรมที่จะขับเคลื่อนตามแผนชุมชนที่กำหนด ชาวบ้านทุ่งยาวได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ กล่าวคือ แม้ว่าเกษตรกรจะประกอบอาชีพทำสวนยางก็ตาม แต่ส่วนใหญ่จะปลูกผักสวนครัวบริเวณรอบบ้านไว้กินเอง เลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม ส่งเสริมให้มีการออม โดยใช้สถาบันการเงินชุมชนตำบลโคกม่วง เป็นสถาบันหลักในการทำธุรกรรมทางการเงินของชุมชน ซึ่งสมาชิกร้อยละเก้าสิบของครัวเรือนทั้งหมด มีการออมกับสถาบัน นอกจากนี้ยังมีการออมกับกองทุนต่างๆในชุมชนอีกด้วย มีการรวมตัวกันซื้อและรวมตัวกันขาย เช่น การรวบรวมยางแผ่นดิบเพื่อการขายตลาดกลาง รวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เช่น กลุ่มผลิตเครื่องแกง ส่งเสริมให้มีการลงทุนร่วมกัน เช่น การจัดตั้งร้านค้าชุมชน เพื่อแก้ปัญหาการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาแพง ส่งเสริมให้มีการผลิตปุ๋ยชีวภาพใช้เอง มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อเป็นตัวกำหนดการใช้จ่ายในครัวเรือน จากการที่ชุมชนบ้านทุ่งยาว ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ได้ประสานความร่วมมือในการบริหารจัดการชุมชน จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิ รางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ คณะกรรมการหมู่บ้านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลุ่มองค์กรชุมชน แกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด โครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นอกจากนี้ยังมีเกียรติบัตรอีกใบ ที่แสดงให้เห็นความสำเร็จของการดำเนินงานของกิจกรรมต่างๆภายในหมู่บ้าน จึงทำให้บ้านทุ่งยาว เป็นแหล่งศึกษาดูงานของประชาชนจากองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่อง
ผลการทำงานของหมู่บ้านนี้เนี่ยมีถึง เอ่อ สิบเอ็ด สิบสอง กิจกรรมนะคะนะคะที่จำแนกออกเป็นงานในสามระดับคือระดับของครัวเรือนคือการทำงานกิจกรรมในระดับของครอบครัว กิจกรรมในระดับของกลุ่มองค์กรต่างๆและกิจกรรมในระดับของชุมชนนะคะซึ่งจะเห็นว่าเขามีการวางแผนที่ครอบคลุมกลุ่มประชาชนในทุกกลุ่มของหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีแล้วกลุ่มกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยก็ช่วยสานต่อหรือว่าเป็นตัวส่งผลต่อยอดให้เห็นความคิดในการทำงานในเชิงของ ความเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของต้นแบบได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มรายได้ นะคะที่จะทำให้คนทุกคนในครัวเรือนเนี่ยซึ่งใช้วิถีชีวิต แบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วเนี่ย มาดำเนินการทั้งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะแล้วก็มีความประหยัด สร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มีรายได้แม้ว่าโดยในเรื่องอาชีพแล้วเนี่ยคนที่บ้านทุ่งยาวก็เป็นคนที่อยู่ในระดับมั่งมีสีสุขนะคะเป็นหมู่บ้านระดับมั่งมีสีสุขแต่เขาก็ไม่ได้ วางมือนะคะจากการทำกินก็พยายามที่จะ ทำงานเพื่อให้มีรายได้แล้วก็ทำงานเพื่อที่จะช่วยให้สังคมนะคะหมู่บ้านตำบลมีความสุขนะคะ
น้ำทะเลน้อยงามแสนชุ่มช่ำ เสร็จแล้วจะได้อิ่มน้ำต้นตำรับข้าวแกงขนมจีน กลับมาพัทลุง มาแลนั่งลุงโนรา อย่าลืมสัญญา จะกลับมาพัทลุง กลับมาพัทลุง มาแลนั่งลุงโนรา อย่าลืมสัญญา จะกลับมาพัทลุง กลับมาพัทลุง มาแลนั่งลุงโนรา อย่าลืมสัญญา จะกลับมาพัทลุง กลับมาพัทลุง มาแลนั่งลุงโนรา อย่าลืมสัญญา จะกลับมาพัทลุง